สวัสดีครับเพื่อนๆชาว X Mobile ทุกท่านครับ เจอกันอีกแล้วกับแอคนะครับ วันนี้แอคก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เพียงแต่จะมาบอกเล่า 90 กับเจ้าตัวนี้ให้เพื่อนๆได้เห็นกันนะครับ ตัวนี้เป็น Vivo X90 Pro Plus นะครับ ซึ่งณตอนนี้นะครับในไทยก็เอาในเรื่องของ Vivo X90 Pro มานะครับ แต่ ก็ วันนี้จะสั้นๆเรียบๆง่าย ๆนะครับ แล้วก็เจาะจงลงไปเลยว่า ความแตกต่างระหว่าง Vivo X90 Pro กับ X90 Pro Plus เนี่ยมันเป็นยังไง แล้วเพื่อนๆเนี่ยจะพิจารณา ความเขาเรียกว่าอะไรความต้องการที่จะใช้ตัว Pro ดี หรือจะไปขยับเป็นตัว Plus ดีเนี่ยตรงเนี้ย มันมีนัยยะสำคัญนะครับ ซึ่งมันจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลย โอเค เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับ เรามาแกะกล่องเจ้าตัวที่เป็น ROM จีนนิดนึงนะครับที่ไม่ใช่ global นะครับในส่วนของ global นะครับในส่วนของ ROM จีนนะครับก็เป็นที่รู้กันอยู่นะครับเขาก็จะใช้ ในเรื่องของ UI ที่เป็นของเขานะครับ ก็คือจะเป็น Origin OS นะครับ 3.0 แล้วนะครับ ก็จะมีในเรื่องของการอัปเดตมาเรื่อยๆนะครับ 1 2 3 4 นะครับ แล้วตอนนี้ก็จะมีในเรื่องของ พออัปเดตขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ยในเรื่องของแอปนะครับ ซึ่งจะมีในเรื่องของแอปโคนมาให้แล้วนะครับ ซึ่งจะเป็นแอปโคนที่ ใช้ในไทยได้แล้วด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับก็จะมีในเรื่องของ Line ในเรื่องของ Facebook อะไรเนี่ยมาให้อยู่แล้วนะครับ ในส่วนของเทคนิคนิดนึงนะครับ ในเรื่องของการแจ้งเตือนนะครับ พูดไว้ตรงนี้เลยนะครับ จะได้ไม่การเสียเวลานะครับ ถ้าเกิดว่าไปใช้นะครับโหมดมืดนะครับ มันจะไม่แจ้งเตือนนะครับ ให้ปิดโหมดมืดนะครับ มาใช้โหมดธรรมดานะครับ อันนี้เป็น trick เล็กๆน้อยๆนะครับให้เพื่อนๆที่ใช้vivo นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตระกูลที่เป็นOrigin OS หรือในเรื่องของROM Global เหมือนกันนะครับ เผื่อจะมีบั๊กตรงนี้เหมือนกันนะครับ ก็ให้รู้ไว้นะครับเปิดมาในเรื่องของROM จีนนะครับ ก็จะมีเคสมาให้นะครับ ตัวนี้ไม่ใช่เคสของเขานะครับ ไม่ใช่เคสคู่ตัว เคสคู่ตัวจะเป็นสีดำนะครับของแอดก็ซื้อมาจะเป็น หายไปแล้วนะครับ ไปไว้ตรงไหนแล้วไม่รู้นะครับ แล้วก็จะมี breaking charge ตัวนี้นะครับ ก็จะมี ชาร์จให้นะครับ ตัวนี้จะรองรับชาร์จที่ ก็รองรับ fast charge ที่ 66 วัตต์นะครับ ตรงนี้นะฮะก็ประมาณนี้เลยนะครับ ในส่วนของชาร์จของ 90 วัตต์นะครับตัวนี้นะครับสูงสุดที่ 90 วัตต์นะครับ ในส่วนของตัว ตัว Pro นะเขาจะเป็น 120 วัตต์กันเลยทีเดียวนะครับ ก็ให้เพื่อนๆได้ดูตรงนี้นะครับ ก็แล้วแต่ความชอบแต่ละคนนะครับ ในเรื่องของUI interface ก็แทบจะเหมือนกันเลยนะครับ ไม่ได้ต่างกันนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ก็ในกล่อง ของตัว ROM จีนก็จะมีประมาณนี้เลยพื้นๆนะครับ ROM จีนก็สามารถที่จะลง Play Store ได้เช่นเดียวกันนะครับ ในส่วนความแตกต่างของกล้องนะครับ เรื่อง body อะไรนะแทบจะเหมือนกันเลยนะครับ ในส่วนของกล้องนะครับเดี๋ยวเช็ดแป๊บหนึ่ง นะครับนะฮะจะได้ชัดๆนะฮะในส่วนของเลนส์กล้องนะครับ ก็จะมีในเรื่องตรงนี้นะครับ periscope zoom นะฮะเป็นกล้องซูมนะครับเป็นกล้อง periscope นะฮะที่เป็นสี่เหลี่ยมมาให้มานะฮะในส่วนของอื่นๆนะฮะก็จะเหมือนกับเจ้าตัว Pro หมดเลยนะฮะแต่ตัว Plus เนี่ยจะต่างกันตรงนี้นะฮะก็อย่างที่แรกบอกไปในเรื่องของความแตกต่างในเรื่องของกล้องเท่านั้นเองนะครับ ก็จะใช้ของ เนี่ยครับซอฟต์แวร์ของ ZEISS นะครับ มาให้เนี่ยนะครับ ก็ยังอยู่ นะฮะตรงแฟลช LED ก็จะเป็น 3 แฟลชเช่นเดียวกันนะครับ ในพื้นก็จะเป็นพื้นหนัง แล้วตรงนี้ก็จะเขียนในเรื่องของ Extreme บลาบลานะฮะก็จะให้เขียนมาอย่างนี้เหมือนกันเลยนะครับ แล้วตัวนี้เป็นตัว ROM 512 นะครับแต่ไม่แน่ใจว่าตัว global เนี่ยจะให้มา 256 หรือ 512 นะ แต่ตัว ROM จีนเนี่ยมีทั้ง 256 แล้วก็ 512 เอาไว้ให้เพื่อนๆเลือกกันนะครับ ก็ประมาณนี้ในกล่อง โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับแอคจะพูดถึงเจ้าตัว Plus ก่อนนะครับ เจ้าตัว Plus นะครับ ความแตกต่างที่มันให้มากกว่าเจ้าตัว Pro นั้นก็คือ 1 เลยนะครับ หลักๆที่เห็นเลยนะครับ ก็ในเรื่องของหน้าจอนะครับ ซึ่งหน้าจอของเจ้าตัว Pro เนี่ยเขาจะใช้เป็น AMOLED ค่ายชนิดของ AMOLED ก็จะเป็นของค่ายBOE นะครับ เป็นค่ายหนึ่งที่ถือว่าก็ดังเหมือนกันนะครับในจีนนะครับ แต่สำหรับเจ้าตัว X90 Pro Plus เนี่ยก็จะเป็น ของ Samsung นะครับ ที่เป็นเทคโนโลยีเขาเรียกว่าอะไร Gen เขาเรียกว่า Gen 6 แล้วนะครับ เป็น AMOLED E6 นะครับ เป็น Gen 6 นะ Gen ล่าสุดนะครับ ในการทำเทคโนโลยี AMOLED นะครับ หรือ OLED นะครับของ Samsung ตัวนี้นะครับ ซึ่งมันก็จะให้ค่า PPI นะครับของหน้าจอเนี่ยที่มากกว่าเจ้าตัว vivo 90 Pro ธรรมดานะครับ ซึ่งมันก็เอาจริง ๆ นะครับ ถ้าเกิดว่าเรามาดูเปรียบเทียบกัน ถ้าไม่ได้เปรียบเทียบกันจ๋าๆเนี่ย แทบจะไม่เห็นความแตกต่างเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นคนเล่น หรือเป็นคนที่ชอบดูเขาเรียกว่าอะไร ดูความคมชัด ดูค่า PPI ดูค่าพิกเซล ดูอะไรของมันเนี่ย จะรู้เลยว่าถ้ามาเทียบกันเนี่ยมันจะมีความแตกต่างแน่นอนนะครับ ซึ่งก็อย่างที่บอกไปนะครับ ถ้า ถ้าไม่ได้เอามาเทียบเนี่ยในเรื่องของค่า Pixel per inch เนี่ย 400 กว่าเนี่ยของเจ้าตัว Pro เนี่ยมันก็โอเคแล้วมันก็เหลือๆแล้วครับ แต่ตัวนี้มันเป็น 500 กว่า ซึ่งถ้าเป็นคนเล่นจริงๆเนี่ยจะรู้นะครับ แล้วก็ในเรื่องของ LTPO ด้วยนะครับ LTPO นั่นเองก็จะเป็นการลดความร้อนนะครับแล้วในระหว่างการใช้งานนะครับ ซึ่งตัวเนี้ยมันก็จะเป็นข้อดีของ flagship นั่นเองนะครับ ยิ่งทำมากับตัวที่เป็น Snapdragon 8 Gen 1 ด้วย ซึ่งเขาก็จะพัฒนามาเรื่อยๆนะครับ จาก Snap 888 8 Gen 1 นะครับ แล้วก็ 8 Plus Gen 2 ตัวนี้นะครับ ซึ่งทุกคนการันตีเกือบทุกค่ายนะครับที่ใช้ Gen นี้นะครับ โดยเฉพาะ จากเขาเรียกว่าอะไรจาก เจ้าใหญ่นะครับ เจ้ายักษ์ใหญ่ที่ทำชิปเซตตัวนี้ขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นเจ้าของไต้หวันนั่นเองนะครับที่ทำมานะครับที่เขากลับมาแล้วอย่างที่ได้เคยพูดไปในรีวิวที่แล้วนะครับ ก็สามารถที่จะทำตัวเนี้ย ชิปเซตตัวเนี้ย8 Gen 2 เนี่ยได้มีความเย็นลงได้มีความเขาเรียกว่าอะไรไม่ทำให้มันร้อนเกินไปไม่ว่า เราจะออกไปกลางแจ้งหรืออะไรเนี่ยในการถ่ายรูปถ่ายอะไรเนี่ยเครื่องก็จะไม่ร้อนนะครับ บวกกับหน้าจอที่เป็น LTPO อย่างที่แอคบอกไปตะกี้ด้วย มันก็ยิ่งเสริมให้การใช้งานเนี่ยกับ CPU เนี่ยมัน smooth มากยิ่งขึ้น มัน stable มากยิ่งขึ้นในการ control ความร้อนนะครับ ก็ง่ายๆนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ หลักใหญ่ ๆ ที่แรกอยากให้เปรียบเทียบระหว่างตัว Pro กับตัว Pro Plus นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ซึ่ง ตัว Plus นะครับ เอากันตรงๆนะครับสำหรับใครที่ไม่ใช่เป็น อันนี้คือความรู้สึกส่วนตัวเลยนะครับ ถ้าใครไม่ได้เป็น นักถ่ายรูปจ๋านะครับ เพราะว่าในเรื่องของเซ็นเซอร์เนี่ยมันใช้เซ็นเซอร์ 1 นิ้วเท่ากันนะครับ ซึ่งเป็น IMX 989 เช่นเดียวกันนะครับ จะต่างกับตัวไอเลนที่เป็น periscope zoom นะครับตรงนี้นะครับซึ่งเจ้าตัว Pro มันไม่มีแต่เจ้าตัวนี้มันมีให้มานะครับ ซึ่ง ถ้าใครไม่ได้เป็น เขาเรียกว่าอะไร photo จ๋านะครับ ถ่ายรูปจ๋าๆเนี่ยเรียกว่าตัว Pro เนี่ยมันก็เหลือๆแล้วนะครับ แล้วก็ในเรื่องของราคาเนี่ยมันก็ เรียกได้ว่าแบบประมาณ10,000เลยที่ห่างกันนะครับ แต่ว่า ก็ชั่งน้ำหนักอีกอย่างหนึ่งเหมือนกันนะครับ เพราะว่าในไทยเนี่ยค่าเครื่องเอากันตรงแบบตรงไปตรงมาไม่ได้พูดอะไรมากที่เป็นตัว global นะมันก็จะราคาสูงนะครับ กับตัวจีนตัวนี้ที่เป็นตัว plus นะซึ่งสเปคเนี่ยดีกว่านะครับ ราคากลับถูกกว่านะครับ ถ้าซื้อในจีนครับเอาพูดแบบตรงไปตรงมาแต่ ท่านก็ต้องแลกกับการที่เขาเรียกว่าความสบายใจในการซื้อของ global ในไทย ซึ่งเขามีในเรื่องของประกันจอแตกนั่นนู่นนี่มาให้เพื่อนๆด้วยสำหรับคนที่เล่นเครื่องจีนนะครับ ต้องเป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไร เล่นมาประจำอยู่แล้วนะครับทำใจได้กับตรงนี้นะครับ ก็คือถ้าไม่มีประกันก็คือก็รับได้ตรงนี้นะครับ แต่เท่าที่แอคเคยเล่นเครื่องจีนมาหลายเครื่องเนี่ยน้อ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 ยมากที่จะมีปัญหาในเรื่องนั่นนู่นนี่นะครับ แต่ก็ชั่งน้ำหนักเอานะครับ ไม่ได้ว่าใครดีใครไม่ดีนะครับ ก็อยู่ที่เราเอาความสบายใจเราเป็นหลักนะครับ ว่าเราเลือกอะไรนะครับแต่เอาตรงๆนะถ้าคนที่ไม่เคยใช้เซ็นเซอร์ใหญ่ ๆ เลย แล้วมาใช้ตัวเซ็นเซอร์ใหญ่เนี่ยจะมีความรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันไม่ชินมันต้องปรับตัวนะครับ บางรูปเนี่ยเอ้ย ตัวจะคิดว่าตัวกล้อง mirrorless เนี่ยดีกว่าด้วยซ้ำในการถ่ายระยะใกล้นะครับ ในระยะ macro อะไรเงี้ยคือซึ่งมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับคือมันใช้ง่ายเอางี้กว่ามันไม่ได้ว่า ตัว mirrorless มันดีกว่าหรอกแต่มันใช้ง่ายกว่านะครับ ซึ่งไอตัว flagship เนี่ยมันต้อง ยืดระยะโฟกัสมานะครับ ก็ประมาณนี้นะครับก็ยาวกันไปเลยนะบอกเล่า 90 กันเดี๋ยวนี้ก็อย่างที่สรุปก็คือ ถ้าใครที่ชอบความเป็น เขาเรียกว่าอะไร flagship นะครับ ซึ่งไม่ได้ต้องแบบถ่ายรูปจ๋าๆซึ่งตัว Pro เนี่ยมันก็แบบโอ้มันก็โอเคแล้วนะครับสำหรับแอคเองใครที่ตัวโดยส่วนตัวแอคเองเนี่ยไม่ได้ ถ่ายกล้องจ๋าอะไรมากมายนะก็ยังอยากที่จะใช้ Dimensity 9002 เลยนะครับ แต่ว่าอย่างที่บอก 9002 นะครับ มันยังมีความร้อนมากกว่า 8 Gen 2 เอากลายเป็นอย่างนี้อีก ซึ่ง Gen ที่แล้วเนี่ย 8 Plus Gen 1 หรือ 888 เนี่ย มันไม่เท่ากับตัว Dimensity 8,000 หรือ 9,000 นะครับ ซึ่ง 9,000 เนี่ยมันจะเย็นกว่าด้วยซ้ำไปนะครับ แต่ว่าพอมาเป็น Dimensity 8 Gen 2 เนี่ย โดยที่แอคผ่าน 8 Gen 2 เนี่ยมาหลายตัวเหมือนกันนะรู้เลยว่าโอ้มันดีมากเลยนะครับ ยิ่งถ้าใช้กับหน้าจอที่เป็น LTPO แล้วด้วยเนี่ย low temperature เข้าไปอีกเนี่ยกับCPU ที่มันทำมาสอดคล้องกับหน้าจอเนี่ยมันใช้ง่ายมากขึ้นการ consume แบตเตอรี่ก็ น้อยลงนะครับ เพราะว่าเครื่องมันไม่ร้อนนั่นเอง เอาไปถ่ายรูปกลางแดดจ๋าๆ มันก็ไม่ทำให้ ซอฟต์แวร์ของกล้องเนี่ยขึ้นว่า fault code อะไรอย่างเงี้ยมันจะไม่มีหรือจะค้างหรือกระตุกไปเงี้ยมันจะไม่มีเลย โอเค มาพูดถึงเรื่องความแตกต่างอย่างที่ 2 ใหญ่ ๆ หลักใหญ่ ๆ ก็คือเซ็นเซอร์ของกล้องนั่นเองนะครับ เซ็นเซอร์ของกล้องก็แน่นอนนะครับในเรื่องของ ความ wide นะครับเลนส์ wide นั่นเองนะครับ ก็จะให้ พิกเซลที่มากกว่าในตัว Pro เท่านั้นเองนะครับ นอกนั้นก็จะไม่ค่อยมีอะไรแล้วกับอย่างที่บอกนะก็จะมีในเรื่องของ periscope ตัวเลนส์ซูมตัวนี้นะครับที่สี่เหลี่ยมๆนะฮะที่ให้มานะก็ไปให้เพื่อนๆชั่งน้ำหนัก เอากันนะครับว่าระหว่างไม่มีประกันเอางี้กว่ากับ มีประกันสบายใจอย่างไหนมากกว่า แล้วอยากลองความเป็น flagship ระดับไหน แล้วเรา เป็นนักถ่ายรูปแบบจ๋าหรือไม่จ๋าเท่านั้นเองนะครับ ถ้าทุกท่านเป็นนักถ่ายรูปแบบพื้นๆทั่วไปนะครับ เอากันตรงๆนะครับ ตัว Pro ก็เพียงพอแล้วนะครับ ในส่วนของการเล่นเกมก็สามารถที่จะเล่นได้นะครับ ในเรื่องของ Dimensity 9200 ในเรื่องของตัว Pro นะครับ แต่ก็จะมีความร้อนหน่อยนะฮะร้อนมากกว่าตัว Snapdragon 8 Gen 2 อันนี้ก็ต้องพูดแบบตรงไปตรงมานั่นเองนะครับ ต้องชั่งน้ำหนักเอาประมาณนี้นะครับ ก็ให้เพื่อนๆไว้เป็นข้อพิจารณานะครับ วันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ ก็มาบอกเล่า 90 กับเนี่ยฮะความเป็น กระแสของ Vivo X90 Pro นะครับ เทียบกับ Vivo X90 Pro Plus ที่แอคใช้อยู่นี้นะครับ มันจะเป็นยังไงเพื่อนๆก็เอาไปเป็นข้อพิจารณาเอานะครับผมสำหรับวันนี้ก็ บอกเล่า 90 กันสั้นๆ แค่นี้นะครับ แล้วเช่นเดิมนะครับ ถ้าอยากให้แอคมีข้อมูลดีๆนะครับ ข้อมือถือแปลกๆ ใหม่ๆ เข้ามาให้กับเพื่อนๆ ได้เป็นข้อมูลกันนะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งได้ยิ่งดีนะครับ จะได้ ทันดูแอคได้อย่างทันท่วงทีนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ